ค่ะใช่ดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันนะคะ นี่แล้วก็จะมารีวิวเลยค่ะ เดี๋ยวดู นี่เลยค่ะทุกคนกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราขอแกะก่อน นี่ทุกคนหน้ากาแกะเราจะเป็นอย่างนี้
เขาถ่ายนี่สิ ถ่ายกล่องสิถ่ายตัวเองทำไม
หืม เนี่ยหรือว่าสลับกล้องแล้วเนี่ย นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาแกะกันนะสามสองหนึ่ง เฮ้ยทุกคนมีอะไรบ้างอ่ะ นี่ทุกคนดูมีตุ๊กตาด้วย <laughs> นี่เลย อันนี้มีนมนะคะ แล้วก็มีปลากระป๋อง มีมาม่า มีอะไรอีกเนี่ย มีน้ำตาลนะคะอ่ะแค่เก็บไว้
ตา
ยังไม่หมดยังไม่หมด มีขนม มีอันนี้มีตุ๊กตาสองตัวสามตัวนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ปลากระป๋องนี่ค่ะทุกคน
ของวันเด็กก็มี
ใช่ อันนี้ก็จะมีนมนะคะ นี่คน โอ้ หนักจริง ก็จะมีข้าวสารนะคะ ข้าวสารแล้วก็ขนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน อืม
ขนมปัง
ได้ อันนี้เราก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ นี่ อันนี้มีนม อันนี้ตุ๊กตา อึดอ่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ สามสี่ตัวตุ๊กตา โอ้ นี่ทุกคน โอ้ จะเอากล่องไหม <laughs> โอเคค่ะทุกคนที่เหลือเราก็จะมาว้าย นี่ทุกคนดู คือแบบข้าวสารอะ ไม่ไหวจริง นี่ไม่รู้ บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย